สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันมาจ้า
Clearly
มากันสบายดีอยู่
Surveys
อันพากันมาหอดภูเก็ตป่าตองแล้วเห็นมาพากันพักโรงแรมเมือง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 ฝนตกคนจะเล่นน้ำกันพี่น้อง
Ward.
ขนาดฝนตกคือออกไปใส่ไม่ได้หรอกพี่น้อง
Is their national saint, hero and icon.
เป็นจะอยู่ปะสุดยอดเลยนะ งืดหลายอู้ฝนตกพี่น้องไปใส่ไม่ได้หรอก บรรยากาศสุดยอดเลยเนาะบรรยากาศเป็นใจ อืมเบิ่งให้ใช้ใช้ในห้องให้เบิ่งมานี่ นี่
Nations.
มันเสียหอยกองหันไว้สักมือแรง
Terror attacks in Europe are the French flag.
เตียงนอนเป็นแต่นอนบ่ ห้องเป็นแต่อยู่บ่
And time and again, ask people here about the issue of terrorism, and they
คุณชาย นางสิกมิวอยู่ เป็นแต่อยู่อยู่เด่นนะพี่น้องเนาะโอ้ยข่อยก็เว้าลิ้นพันกันย้ำไหนก็ได้เป็นแต่อยู่อยู่เด่นเนาะห้องใหญ่อยู่
crack out.
ดีใจสวัสดีครับ
Anti-government demonstrators
สวัสดีครับ
marched on the
สบายดีไหม
สบายดีไหมครับ
action to revoke the veto of President Nicolas Maduro.
นี่นอนเห็นโซฟา
The government the acute economic crisis, which has led to severe food shortages. And the situation is so bad that animals across the
เป็นจะอยู่ว่าพี่น้องมึงมึงมึงข่อยงามบ่
dying of starvation.
ข่อยกับผู้ใดโอ้ยข่อยกับผู้ใดข่อยกับผู้ใดพ่อใหญ่ คนงามกับคนหล่อ
They're chanting for
อันนี้เสร็จแล้ว
for the hundreds on the streets
<laughs> นี่นี่หมองใส่เสียผ้าพี่น้อง
to kick out President Nicolas
อันผ้านี่ประทันได้รีด
going on for months.
ข่อยซักแล้วแล้วแต่ข่อยเอามากองไว้นี่ก่อนข่อยสิรีดมือแรง อันนี้ก็ไว้ใส่อหย่างหูไว้เสียผ้าชุดนอน กับเสียเสียข่อย กับของพ่อใหญ่ติ๊กติ๊กจอกจอกมองนี้ไว้วางกระเป๋า มองมองนี้ไว้แขนเสียผ้านะ นั่นแหละ อันพ่อใหญ่ว่าเท้าเจ้าคือว่าเอาจ้างเขาซักกิโลละห้าสิบบาทเนาะพ่อใหญ่ว่าถึงซักถึงรีด บ่บ่บ่ข่อยมักซักมือเองพี่น้องอืมข่อยมักซักเองนี่นี่เห็นบ่นี่ก็ชาร์จแบตเตอรี่นี่ไว้เห็นบ่เห็นข่อยอีกแล้ว ข่อยมักซักเองข่อยมักเฮ็ดเองพี่น้องข่อยจักว่าข่อยก็งึดเจ้าของพวกเจ้างึดข่อยบ่ นี่ห้องนี่นี่อ่างซักผ้าข่อย สุดยอดเลย อืมบ่ อ่างซักผ้าข่อย ไม่ใช่ว่าส่งซักร้านเขาห้าสิบบาทกิโลหนึ่งว่าซั่นว่า บ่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  ข่อยสิเฮ็ดเองเท่าซั่นดอก มันจังถูกใจข่อย ห้องใหญ่เลยนะมึง
Zoos. They're relying on
สุดยอดเลยพี่น้อง โอเคไปดอกไทยวิวห้องมาให้เบิ่งกับวิวบรรยากาศข้างนอกฝนตกไปไสบ่ได้มื้อนี้ก็สิพากันอยู่แต่ในห้องนี่ล่ะหิวข้าวยังบ่ทันได้ไปกินข้าวกันอยู่นี่ เอามาเบิ่งแม่น้ำ แม่น้ำมันงามพี่น้องแม่น้ำเมลเบิร์นออสเตรเลีย ไปพามาเบิ่งฝั่งนี้ บ่ คือทะเลบ้านเฮาบ่พี่น้อง คือทะเลคือเกาะพีพีเนาะ เสียงดังเนาะ บ่มีหยังหลายอั่นเอาถ่ายน้ำทะเลมาให้เบิ่งซื่อๆ พากันมานั่งเรือชมวิว อากาศเย็นเย็นพี่น้อง อากาศเย็นรู้ป่ะ ถ่ายไปยังคุณบ่ได้แสง แสงเริ่มเข้ากล้องละ มันละงามข่อยละมัก พาพวกเจ้ามาเที่ยวนำกัน น้ำทะเลงามบ่พี่น้อง น้ำใสเนาะสะอาด สะอาดสะอาดสะอาดอีหลีอีหลอ มองนี่มันลึกเด้พี่น้อง เพราะน้ำที่เป็นสีดำๆเพราะว่าน้ำมันลึกไง บางทีถ้าคุณผ่านมามันบ่ค่อยลึกมามามาบางนี่ละมันลึกปะนี้ มองนี่บ่ค่อยมีตึกบ่ค่อยมีตึกข้างทางหลาย พามาเที่ยวอันอันนั้นแหมยังก็ปราสาทจัดปราสาทจัด สัจธรรมว่าซั่นเพิ่นว่าแม่นบ่เขาเว้าถูกบ่นี่มีฮอดน้ำตก อันปราสาทจัดจัดสัจธรรมโอ้ยขอเว้าผิดเนาะพี่น้องเนาะอันอยู่พัทยาแม่จ้ะสบายดีกันสุขุสุคนเนาะ ข่อยก็ใครแน่แล้วจ้ะข่อยพ่อใหญ่พามาเที่ยวมื้อนี้มันเสียงข่อยดีแล้วเห็นบ่ กินตำบักหุ่งหมูอันเสียงดีเลยมื้อนี้เห็นบ่ นี่พากันลงมามื้อนี้ สวัสดีจ้า สบายดีกันสุขุสุคนเนาะจ้าเนาะ นี่ข่อยพามาเที่ยวมื้อนี้มึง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 ปราสาทเห็นบ่เดี๋ยวเห็นบ่ งามบ่ น่ะ อืม มึงมึงงามงามงามข่อยย่างเร็วไปเนาะอย่าว่าได้จ้ะย่างเร็วไป เบิ่งพี่น้องงามเพิ่นว่าเป็นไม้แกะสลักว่าซั่นไม้แกะสลักโดยมือล้วนๆว่าซั่นเพิ่นว่านั่นพี่น้องเบิ่งงามบ่ อืมงามเนาะ มึงว่าข่อยอันสิเฮ็ดคลิปใหม่มาให้เบิ่งได้อเดี๋ยวข่อยขออนุญาตถ่ายรูปก่อนเนาะจ้าเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าหวัดดีจ้า